สวัสดีครับ เราจะมา สอนการลง Camfrog นะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์นะที่เราต้องการจะลงก็ได้นะครับ จากนั้นพิมพ์ Camfrog Download ครับ ให้เราเลือก camfrog.in.th นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คลิกไฟล์เปิดขึ้นมา จากนั้นกดรัน เลือกภาษา ที่เราจะลงนะครับ เป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เป็นกด Again Install ให้เราติ๊กพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เพื่อมันจะไม่มารบกวนบนเว็บเบราว์เซอร์ของเรา ตอนนี้เราทำการติดตั้ง Camfrog เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ